พระแม่มหากาฬปรัทยังกีร่า อวตารแห่งพระแม่อุมาเทวีเจ้า ในภาคนี้ทรงเป็นศักติแห่งพระสดาสารภะ ซึ่งเป็นอวตารแห่งพระศิวะเจ้า พระแม่มหากาฬปรัทยังกีร่าทรงมีพระวรกายสีดำท่าทางดุร้ายมีพระพักตร์เป็นสิงโต ในบางครั้งทรงมีพระเนตรสีแดง ปลายพระเกศาชี้ขึ้นสู่ทิศเบื้องบนทรงอาภรณ์สีดำ คล้องมาลัยที่ร้อยด้วยหัวกะโหลกทรงมีสี่พระกร ถือตรีบ่วงบาทกรองบันดอกและถ้วยที่ทำจากหัวกะโหลก ทรงมีสิงโตเป็นเทพพาหนะมีเสือดำเป็นสัตว์ประจำพระองค์ กล่าวกันว่าเมื่อใดก็ตามที่องค์พระแม่ทรงสะบัดพระเกศา ดวงดาวบนท้องฟ้าล้วนระส่ำระสายไร้ระเบียบ ตามความเชื่อแบบไสวนิกายในอินเดียบันทึกไว้ว่า หลังจากที่พระนรสิงห์ปราบหิรัญยกสิปุสำเร็จทรงไม่สามารถยับยั้งความพิโรธได้ พระสดาศิวะเจ้าจึงอวตารเป็นพระสรภะอันมีพระเทวลักษณะครึ่งนกครึ่งสิงโตและมี8ขา ในขณะที่กำลังทรงปราบพระนรสิงห์ได้สำเร็จพระนรสิงห์ก็ได้แปลงกายเป็นพระคันธเพรุณ ที่มีพระเทวลักษณะเป็นนกที่มีสองหัวทรงซึ่งพลังมหาศาลเพื่อสู้กับพระสรภะการต่อสู้กันของทั้งสองพระองค์นั้นกินเวลาหลายวันและไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดทำให้จักรวาลสั่นสะเทือนจนเกิดความโกลาหลไปทั่ว พระแม่อุมาเทวีเจ้าจึงทรงอวตารเป็นพระแม่มหากาฬปรัทยังกีร่าและทรงยับยั้งการต่อสู้ในครั้งนี้ให้จบลงได้ในที่สุดอันเป็นการยุติความหายนะที่จะเกิดขึ้นทำให้บังเกิดความสงบสันติสุขได้สำเร็จ ตามหลักวิชาแห่งวัดพระศิวะเจ้า ตันตระเทวาลัยเชื่อว่าการบูชาพระแม่มหากาฬปรัทยังกีร่าเป็นการขอพรหยุดยับยั้งเรื่องราวอันไม่เป็นมงคลต่อตนเองและคนที่รักด้วยพลังอำนาจแห่งพระแม่เจ้าและนำความเจริญรุ่งเรืองทั้งลาภยศสรรเสริญและความสุขมาแทนที่ความขัดแย้งทั้งปวง บทบูชาพระแม่มหากาฬปรัทยังกีร่า โอม ศรีมหาการปรัชยังกีรา นมัตชยโอม 5 จบ สำหรับผู้ที่รักและศรัทธาในพระองค์ท่าน เชิญมาสักการะได้ที่วัดพระศิวะเจ้า ตันตระเทวาลัย ประดิพัทธ์ 21 สะพานควาย